มาดูการนวดแขนนะคะ อันนี้นวดคลายเส้นเนาะ ก่อนนวดทาน้ำมันที่มือก่อนนะคะ จะได้ลื่น การนวดคลายเส้นคนแก่นะคะสำหรับผู้ ท่านใดที่มีผู้สูงอายุเนาะ จะใช้น้ำมันออยล์หรือว่าจะใช้น้ำมันมะพร้าว หรือว่าจะใช้ยาหม่อง หรือว่าจะใช้ อะไรก็ได้ค่ะ ที่ทำให้มือเราลื่นเนาะ อันนี้ใช้สูตรสมุนไพรเนาะค่ะ มันจะเย็นหน่อยคล้ายๆยาหม่องแต่ไม่ใช่เนาะ อันนี้จะนวดคลายเส้นเนาะ เวลานวดเนี่ยเราบีบเบาๆพอเนาะ เพราะว่า เรานวดให้แบบมันคลายเส้นแล้วก็ ให้เลือดไหลเวียนดี เนื่องจาก ผู้สูงอายุนี่ก็จะกระดูกกระเดี่ยวก็จะค่อนข้างเปราะบางเราจะนวดเบาๆเนาะ ให้ผิวสัมผัสเราจะไม่นวดแรง จะเป็นการนวดคลายเส้นที่ไม่ใช่ ดึงเส้นอะไรนะคะ นวดให้เลือดมันไหลเวียน ให้ลดการปวดเมื่อยอะไรเงี้ยเนาะ ใครมีพ่อแม่ ที่แบบรู้สึกปวดแขนปวดขาชาอะไรเงี้ย ก็สามารถนำไปนวดได้ แล้วมันทำให้เลือดไหลเวียน การคลึงนิ้วที่เราถนัดนะคะ ใช้คลึง จะช่วยให้ผ่อนคลาย